วันนี้ THEGREADT จะเอา deck มาเอิดนะฮะ สู้แบบ Random Battle เอามาโชว์ deck ว่างั้นเถอะ แต่ละ deck แต่ละ deck ของ THEGREADT นะฮะ มีอะไรบ้างยังไงบ้าง อ้าวเจอโหดเลยนะฮะ มาถึงเจอยูเบนนะฮะ อันนี้สมัยก่อนเขาเป็นเทพ Survival นะฮะ ตอนนี้เหมือนจะมาเริ่มเล่นใหม่งงๆ Survival ได้ หกสิบ กว่าฮากิบ deck แรกเป็น deck ที่บ้าพาวนิดๆ เอาเท่หน่อยๆ ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะฮะ deck นี้ก็เป็น deck ที่ชอบ deck หนึ่งนะฮะ ยิงแหลกไม่มีเหี้ยอะไรเลย shoot 'em up นะฮะ sniper สุดโหด deck นี้ ยิงได้ถึงลูกละสิบห้าถ้าออกครบนะ ส่วนมากแม่งไม่ค่อยครบหรอก แป๊บๆเดี๋ยวแม่งก็ตายหมดแล้ว จบ ออกมาสามสี่ใบจบ deck นี้ชอบรักที่สุดเลยฮะ ทั้ง Attack ทั้ง Defense Perfect มาก เพราะมี Covering Fire ช่วย Defense นะฮะ Attack นี่ไม่ต้องสืบอยู่แล้ว เอาแบบของหนักลงทั้งนั้น รวมการ์ดใบโปรดเลย deck นี้ Snake Eye ภาคนี้ครับ โม t8 แล้วกลายเป็นไอ้ Sharp Shoot <laughs> สุดยอดอะสุดยอดกว่า Point Blank อีกอะอันนี้เป็น deck ที่เอาไว้เล่น Mission Club สี่สิบเจ็ด นะฮะ แบบสะใจมากอะมีตัว Eliminate Hitman ด้วย เป็นตัวที่ได้มาจาก Craft Crafting นะฮะ เป็นตัวผู้หญิงอะโคตรแสบเลยห่าเนี่ย ก็จบไป นี่ก็เป็น deck ที่เอาไว้เอ่อ survival ไออันไอ Sniper Nest สังเกตว่า survival นี่ต้องมีกระเป๋าฮิลนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งตายก่อนไง มีฮิลไว้อันเดียวก็พอ Sniper ตัวนี้เด็ดนะฮะ dodge ได้ด้วย ไอตัวโคลัมเบียน่ะ จะได้ออกไหมวะอ้าวจบไม่ได้ออกฮะ อดเอิดนะฮะ อันนี้เป็น deck ที่ใช้สำหรับ Survival ทุกแทบทุกถ้วยอะซึ่งไม่เหมาะกับกับการ Random Battle อย่างแรง เพราะว่าเน้น Attack ศูนย์เข้าไว้นะฮะ จะได้ไม่ตายเร็ว มีแต่ตัวแบบที่แบบไม่ค่อยตีให้มัน max อะอยากให้ Attack มันศูนย์ไง ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าตัว Admiral ได้ออกเป็นตัวแรกเราก็ไม่ต้องใส่เข้าไปเยอะ นี่ผมไม่มั่นใจผมใส่ไปสองตัว Morel ก็ขึ้นทีละหกสองตัวนี้ จริงๆ Survival Deck ที่ดีที่สุดคือ Attack ศูนย์ทุกตัวนะฮะ ถึงจะแจ่มที่สุด แล้วยิง Blast ยิง Snipe เอา อันนี้เริ่มเน่าแล้วฮะ เอาเอาใครโผล่มาเนี่ย จานเซนนะฮะโผล่มาดึงความสนใจนิดนึงนะฮะ อ่ะยังอีกจานเซนนี่ไม่รู้เรื่องเลยเขาอ่ะเอาใจเย็นๆอันนั้นนั่นนั่นเออไม่รู้เรื่องเลยนะคนเรา คุณกำลังอัดวิดีโออยู่คุยอะไรเนี่ย deck นี้คือตอนนี้ทำอ่า mission เคปทาวอยู่นะฮะ ก็เลยจัดเคปทาวเต็มพิกัดมา โหโคตรชอบเลยเคปทาวนี่คือการ์ดที่แบบผมรักที่สุดเลยเมืองเนี้ย การ์ดแม่งเด็ดๆทั้งนั้นเลยอะ sniper ตัวนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะโหดนะฮะแม่งสุดยอดจริงๆ มันชื่ออะไรวะเตโบเตโบโก้หรืออะไรเนี่ย แต่ไง sniper ไม่โหดเท่าตะว่าหรอกแต่ว่าแม่งสุดยอดที่สุด อันนี้คือ deck ไร้พ่ายนะฮะ ปราบทุก deck ของตัวเองมาหมดแล้ว ไม่ไม่มี deck ไหนของผมชนะ deck นี้ได้เลยอะ คนอื่นก็เหมือนกันนะแม่งไม่มีใครชนะเลยแม่งสู้ทีไรไอ้ deck นี้ยังไม่เคยแพ้เลยอะ ใครเขาว่ากริมเทพนะฮะ double double อะไรวะ ยิงสองครั้งอะ Raptor เท่กว่า <laughs> ยิงสองทีทีละสามโหอย่างเร็วเลย แล้วเวลาเจอ Command Hitman เข้าไปอะโอ้โหแม่งกระอักเลือด ออกเร็วด้วยนะฮะ speed deck นะฮะ turn เจ็ดตายทุกองค์นะฮะ นี่ก็ออกเร็วเหมือนกันฮะแต่เป็น Enforcer ใช้ได้เหมือนกันบ้า Blast บ้า Trap ไม่มีอะไรมาก deck นี้ จริงๆ Enforcer ผมก็ ปกติจะไม่เล่นเน้นเร็วนะ จะเน้นพวกหนักๆพวก Steel พวกอะไรพวกเนี้ย นี่ลองมาเล่นเร็วดูก็ใช้ได้เหมือนกัน Command มันเยอะดี ไม่พวก Command สองอะเพียบเลย Enforcer อะ อันนี้ก็เป็น deck สุดท้ายนะฮะ Enforcer ตัวใหญ่นะฮะ เมื่อกี้ตัวเล็ก อันนี้เอาตัวใหญ่ลง จริงๆมี Blitzkrieg Enforcer ด้วยแต่แม่งรอแปด turn นี่หาคนอื่นเขาออกหมดแล้ว เลยไม่เอามาเล่น มันชื่อ String นะฮะ แจ่มเหมือนกันใบนั้น แต่ไม่เอามาเล่นนะฮะ ว่าช้าเกิน แบบนี้เพลินกว่า อ้าวมีตายโหงตายห่าไปใบหนึ่งอีก ไม่ perfect เลยเฮีย ไอ้เบาโคตรเกลียดเลยเบา เรียบร้อยจบครับสวัสดีครับ